ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมครับรักเกียรติ ฟาร์มครับ หลังที่ ห่างหายไปนานครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาชมควายไทยครับ พันธุ์ไทยใหญ่ครับนี่ สวยๆงามๆครับ โครงสร้างดีๆครับพี่น้อง ดูครับพี่น้องครับ ศึกษาเป็นแนวทางครับนี่ลำตัวยาวมากเลยครับ ตัวนี้เป็นเพศผู้ครับ อ้วนๆดีๆครับนี่โครงสร้างถือว่าใช้ได้เลยครับพี่น้องสุดยอดเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็อายุประมาณ2 ขวบกว่าครับ ดูหน้าตาครับนี่ รอเราเอาการทีเดียวครับตัวนี้ สวยครับอ้วนตัน นี่ครับ ดูท้ายครับ เต็มดีครับพี่น้อง สวยครับ ดูครับโอ้โห ตัวนี้เห็น เจ้าของว่าอยู่ที่ประมาณถ้าได้ 50,000 อัพปล่อยครับตัวนี้ 50,000 กว่าๆนี้ปล่อยครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเจ้าของเขาอยากปล่อยอยากย้ายบ้านเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมอีกครับนี่ สำหรับท่านใดที่จะเอาไปเป็น พ่อพันธุ์นะครับ ประจำคอกครับสายบ้านๆครับนี่ควายไทยใหญ่ครับสวยๆเพศผู้อายุประมาณ2 ขวบต้นๆ นี่ครับตัวนี้ก็อีกตัวครับนี่ ตัวนี้มองจากข้างหลังนอนแล้วโอ้โหตันมากครับพี่น้องกลมบักเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูสรีระกันหน่อยครับตัวนี้ กินหญ้าดีกินหญ้าเก่งครับตอนนี้อิ่มแล้วครับนี่นอนเคี้ยวเอื้อง สวยครับ ตัวนี้เพศผู้เหมือนกันครับนี่ หน้าหล่อครับ สวยมากครับตัวนี้ โครงสร้างลึกดีครับหนาดีครับแต่รู้สึกว่าเหมือนจะ สั้นไปนิดนึงครับดูมันจะเตี้ยๆครับ ไหนลูกโชว์ตัวไหนลูก ลุกเร็ว ลุก นี่ครับพี่น้องครับนี่โอ้โห ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ อ๋อ เดี๋ยว 2 ขวบย่างจะ 3 ครับนี่ ดูโครงสร้างครับ ดูผิวพรรณครับ อ้วนมากเลยครับพี่น้อง ดูท้ายครับ เต็มดีครับตัวนี้ กินหญ้าดี กินหญ้าเก่งครับ อ้วนมากเลย กลมบักเลยครับ ดูครับการกินหญ้าครับ กินไม่เลือกครับ กินง่ายครับ ตัวก็เลยอุดมสมบูรณ์ครับนี่ ดูครับท้ายครับ โอ้โห อ้วนดีจริงๆ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ ฝากดูเป็นแนวทางได้ครับ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเจ้าของเขาอยากย้ายบ้านเนี่ย ผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับรู้ข่าวสารนะครับ สวยจริงๆ ครับนี่ ควายไทยสวยๆ งามๆ ครับ อ้วนๆ ลึกๆ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ที่เป็นกำลังใจให้รักเกียรติ ฟาร์มมาโดยตลอดนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ติดตามการให้กำลังใจก็ขอขอบคุณพี่น้องชาว YouTube ด้วยนะครับ ที่คอยมากดให้กำลังใจกันนะครับ สวัสดีครับผม